สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์ วงศ์น้อย นักศึกษาสาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้จะมานำเสนอบทความวิจัยเรื่อง การจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ กรณีศึกษา ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เชิญรับชมได้เลยครับ ปัจจุบันสังคมไทยก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยเทคโนโลยีและการแพทย์ที่ทันสมัยทำให้ผู้สูงอายุมีอายุยืนยาวมากขึ้น เทศบาลเมืองบึงยี่โถมีจำนวนผู้สูงอายุ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ซึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยที่เทศบาลเมืองยี่โถต้องจัดสวัสดิการสังคมให้กับผู้สูงอายุ ดังนั้นการจัดสวัสดิการที่ดีและทั่วถึงและเป็นธรรมจึงเป็นภารกิจส่วนหนึ่งของเทศบาลเมืองบึงยี่โถที่ต้องจัดให้มีอย่างสวัสดิการสังคมวัตถุประสงค์การวิจัย เพื่อศึกษาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองบึงยี่โถ สอง เพื่อศึกษาปัญหาอุปสรรคที่ส่งผลกระทบในการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ ของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองบึงยี่โถ ขอบเขตงานวิจัย ขอบเขตด้านพื้นที่ การศึกษาวิจัยนี้มุ่งศึกษาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองบึงยี่โถ มีการให้บริการแบ่งออกเป็น สาม ศูนย์ได้แก่ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านฟ้ารังสิต ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตหมู่บ้านปิยวรารมณ์ และศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตหมู่บ้านสถาพร ขอบเขตด้านเนื้อหา มุ่งศึกษาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุประกอบไปด้วยด้านบริการทางสังคม ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านสุขอนามัย ด้านการศึกษา ด้านการทำงานและรายได้ ด้านสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัย และด้านนันทนาการ วิธีการวิจัยและเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เป็นการวิจัยเชิงคุณภาพ ใช้วิธีการสัมภาษณ์เชิงลึก การเก็บรวบรวมข้อมูลจากเอกสาร และวิธีการสังเกตแบบไม่มีส่วนร่วม เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ แบบบันทึกข้อมูลแบบสัมภาษณ์ และแบบบันทึกสังเกต โดยศึกษาและจดบันทึกสาระสำคัญ รวมทั้งใช้เครื่องบันทึกเสียงสนทนาตามความเหมาะสม กลุ่มตัวอย่างในงานวิจัย ผู้ที่ให้ข้อมูลสำคัญเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุเทศบาลเมืองบึงยี่โถจำนวน ห้า คนได้แก่ ผู้ช่วยนักสันทนาการศูนย์บ้านฟ้ารังสิต ผู้ช่วยนักสันทนาการศูนย์บ้านยวรารมณ์ ผู้ช่วยนักสันทนาการหมู่บ้านสถาพร ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์และฟื้นฟู และผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ผลการวิจัย การจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองบึงยี่โถ ด้านสุขอนามัยของทั้งสามศูนย์มีจุดเน้นที่คล้ายคลึงกันคือการป้องกันการเกิดโรค การรักษาโรค โดยผู้สูงอายุจะได้รับสวัสดิการ จากเทศบาลเมืองบึงยี่โถร่วมกับศูนย์การแพทย์และฟื้นฟูเทศบาลเมืองบึงยี่โถ เพื่อเข้ามาส่งเสริมสุขภาพ เช่น การตรวจโรค คัดกรองโรค ด้านการศึกษา ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตมีการส่งเสริมความรู้ที่เหมือนกันทั้งสามศูนย์ คือการเสริมสร้างความรู้และทักษะภาษาอังกฤษและคอมพิวเตอร์ โดยแต่ละศูนย์จะมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์อยู่ที่ศูนย์ มีการส่งเสริมที่แตกต่างกันออกไปตามความต้องการของผู้สูงอายุ เช่น ศูนย์ปิยวรารมณ์มีการให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการสนทนาภาษาจีน และรวมทั้งทักษะการออกเสียงคาราโอเกะ ด้านการทำงานและมีรายได้ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทั้งสามศูนย์มีกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพเหมือนกัน แต่จะแตกต่างกันในแต่ละกิจกรรม ได้แก่ ศูนย์บ้านฟ้ารังสิตจะเป็นการส่งเสริมในด้านตัวและนำไปจัดจำหน่ายในสถานที่ต่าง ซึ่งศูนย์ปิยวรารมณ์จะเป็นการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร พืชผักสวนครัว ศูนย์สถาพรจะเป็นการส่งเสริมด้านการปลูกพืชผักสลัด ซึ่งเกิดความชื่นชอบของสมาชิก ด้านสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัย ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทั้งสามศูนย์มีกิจกรรมที่ส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน คือศูนย์บ้านฟ้ารังสิตมีการส่งเสริมกิจกรรมแยกประเภทขยะ ซึ่งแตกต่างจากศูนย์ปิยวรารมณ์และศูนย์สถาพร ที่เน้นการกิจกรรมดูแลรักษาความสะอาดบริเวณหมู่บ้านรณรงค์ให้สภาพแวดล้อมภายในหมู่บ้านน่าอยู่ ด้านนันทนาการ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุทั้งสามศูนย์ มีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป แต่มีจุดเน้นเหมือนกันทั้งสามศูนย์ คือการให้ผู้สูงอายุได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และเพื่อผ่อนคลายสร้างความสนุกสนาน โดยศูนย์บ้านฟ้าจะเน้นไปที่ความสนุกสนานผ่อนคลาย เช่น การร้องเพลงเต้นรำ ศูนย์ปิยวรารมณ์และศูนย์สถาพรจะมีการจัดกิจกรรมที่คล้ายคลึงกัน คือเน้นให้ผู้สูงอายุผ่อนคลาย เช่น การเต้นบาสโลป รำวงย้อนยุค ปัญหาอุปสรรค ปัญหาที่เกิดจากศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแบ่งออกเป็นสามประการ หนึ่ง ด้านเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ขาดความรู้ในการและจำนวนของเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ สอง ด้านสถานที่ สถานที่จอดรถและสถานที่ตั้งของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตไม่เอื้ออำนวย โดยศูนย์บ้านฟ้ามีพื้นที่ในการบริการอำนวยความสะดวกค่อนข้างจำกัดรถไม่เพียงพอศูนย์ปิยวรารมณ์การเดินทางมาค่อนข้างลำบาก สาม ระบบการบริหารจัดการ เนื่องจากระบบการบริหารจัดการข้อมูลของแต่ละศูนย์ยังขาดความเชื่อมโยงกับระบบการจัดเก็บข้อมูลยังไม่เสถียร ข้อมูลต่างๆมีความคลาดเคลื่อน การประสานงานระหว่างสมาชิกกับศูนย์พัฒนาและปัญหาผู้สูงด้วยตัวผู้สูงอายุมีความเสื่อมของร่างกาย การทรงตัว การเดินช้าลง ทั้งในส่วนข้อต่อกระดูกเกิดการหกล้มหรือปัญหาทางสายตาไม่เอื้ออำนวยในการทำกิจกรรม ด้วยปัญหาสุขภาพเป็นหลัก ดังนั้นผู้สูงอายุบางคนไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมร่วมสังคมกับผู้สูงอายุที่อยู่ในศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตได้อธิบายผลการวิจัย จากวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งสำหรับการจัดสวัสดิการ สังคมเน้นการเสริมสร้างทั้งสุขภาพกายและใจของผู้สูงอายุ ซึ่งสอดคล้องกับกรมสุขภาพจิต วิจิตร รวิวงศ์ และพีรสิทธิ์ คำนวณศิลป์ สำหรับด้านการศึกษา ส่วนใหญ่เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะที่ผู้สูงอายุสนใจ ด้านการทำงานและมีรายได้ เป็นการจัดกิจกรรมตามความต้องการในเรื่องการส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้สามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองไม่เป็นภาระของลูกหลาน ซึ่งผลการวิจัยนี้สอดคล้องกับองค์การยูเนสโก จุลเทพธีรดา และวิจิตร รวิวงศ์ กรมสุขภาพจิต ด้านสภาพแวดล้อมและที่อยู่อาศัย เป็นความต้องการให้ชุมชนมีสภาพแวดล้อมที่ดีและซึ่งผลการวิจัยนี้สอดคล้องกับอำนวยบุญรัตน์ไมตรีและกรมสุขภาพและด้านนันทนาการเป็นกิจกรรมความบันเทิงรวมทั้งความต้องการที่ได้รับกิจกรรมร่วมกับส่งเสริมให้เกิดกำลังใจ การวิจัยนี้สอดคล้องกับกรมสุขภาพจิตและจุลเทพธีระธาดา จากวัตถุประสงค์ข้อที่สองเพื่อศึกษาสภาพปัญหาและอุปสรรคที่ส่งผลกระทบในการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสอดคล้องกับความหมายของการให้บริการสาธารณะของสถาบันพระปกเกล้า ข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติ หนึ่ง เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่เพิ่มให้เพียงพอต่อการให้บริการและจัดอบรมเจ้าหน้าที่ให้มีทักษะในการให้บริการ สอง สถานที่ควรจัดสรรพื้นที่หรือขอความร่วมมือกับสมาชิกในหมู่บ้านให้ที่จอดรถกับผู้ที่มาใช้บริการ สาม การประสานงานควรศึกษาความต้องการในการใช้บริการก่อนที่จะจัดบริการให้กับสมาชิก สี่ ปัญหาสุขภาพผู้สูงอายุควรจัดให้มีกิจกรรมที่ส่งเสริมสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหา ให้สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้
ข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไป ควรมีการศึกษาการประเมินผลการจัดสวัสดิการสังคมความต้องการผู้สูงอายุ เพื่อได้ทราบถึงความต้องการของผู้สูงอายุในการใช้บริการศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ และนำข้อมูลที่ได้รับมาเป็นแนวทางในการจัดบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการ